เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สามนะครับคนพ้นทุกข์ฮะ ต้นเบรกเราคุยเรื่องตัวเลขเพื่อสุขภาพนะขอบพระคุณมากฮะรักกันมากเลยนะเมื่อคืนสี่ห้าทุ่มยังโทรถามหวยนะเอามาดูในรายการเรานะครับโอ้โหไม่ได้นอนเลยอาจารย์
ครับ
บางทีก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นไรก็คือเหมือนการคุยกันนั่นแหละบางทีลูกอ่าบางทีหลายๆคนก็อยากจะคุยกับเราด้วยนะครับผมวันนี้มีอาจารย์โกวิทอาจารย์กิติอาจารย์เลิกนะฮะอาจารย์ธนูอาจารย์จิติคุณแล้วผมสบท้ายคือผมง่ายๆคือผมประมวลคนอื่นไง
ครับ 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 ครับ
แล้วผมก็เป็นตัวเลขของตัวเอง
<laughs>
<laughs> สายแรกใครใครอยู่ในสายอาจารย์คนไหนครับอาจารย์กวิทนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณ
ครับผมอาจารย์
<laughs> พิธีกรรูปหล่อ
ขอบพระคุณครับวันนี้ผมอยู่กับอาจารย์กิติคุณพลวันนะครับอาจารย์
ครับ
ครับอาจารย์ครับตัวเลขเพื่อสุขภาพของท่านอาจารย์กวิทงวดนี้ครับเชิญครับ
อ่าแหมมันผมก็ไม่ค่อยได้ถูกสักงวดนะลองดู
เอาอาจารย์ก็ไม่ให้มาสามสี่งวดติดแล้วช่วงก่อนนะอ่า
อ่าสองหนึ่งเก้า
สองหนึ่งเก้า
อ่าหรือว่าสี่เก้าก็ได้
หรือว่าสี่เก้า
ครับ
นะครับทำไมถึงเป็นสองหนึ่งเก้าและสี่เก้าครับอาจารย์ให้ผลหน่อยครับ
เอ่อก็เพราะว่าดวงดาวเขาโคจรดีอ่ะโดยเฉพาะดาวหนึ่งไง
อืม กำลังบอกว่าหนึ่งมาแน่ๆ
อ่าสองหนึ่งเก้ากับสี่เก้านะครับ
ชัดเจนครับอาจารย์
อ่าลองเสี่ยงโชคดูนะครับ
ได้นะครับอาจารย์ขอบพระคุณนะ
ขอให้โชคดีนะครับขอให้โชคดีครับ
ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับ
ครับผมนะฮะแหมชุดนี้สีแดงนะเอาสีแดงเข้าไว้ก่อนนี่คือป๋าเราอายุหกสิบกว่าต้องบอกเป็นบรมครูในสถานีของเราเลย
อ่า ครับ
นะครับก็เจอเจอกันเนาะเดี๋ยววันไหนรวมๆก็อาจารย์จะได้เจอด้วย
ครับ
นะครับแต่ละคนนะครับอ่ะต่อไปเป็นอาจารย์เลิกใช่ไหมครับ
ยินดีฮะ
ฮัลโหลครับ
ครับ
ครับผมอาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์เลิกอยู่ไหน
อ๋อมากลับมาแล้วครับจะเดินทางไปกาญจนบุรีราชบุรีต่อครับ
จะไปกาญจนบุรีไปทำอะไรครับ
ฮวงจุ้ยครับ
โอเคชัดเจนฮะเรื่องฮวงจุ้ยครับอาจารย์มาเชิญครับผม
อ่ามีเจ็ดมีเก้าครับ
มีเจ็ดมีเก้าเอาเลยงานเข้าแล้วสิอ่าครับผม
อ่าคือคือต้องบอกท่านผู้ชมนิดนึงนะครับเลขเจ็ดเนี่ยมันตรงกับเลขสี่กับเลขหนึ่งซึ่งมันจะเหมือนกัน
อืม อ๋อโอเค
ในทางโหราเนี่ยเวลาเล่นหวยเนี่ยมันอาจจะดิ้นได้
อืมอืม
นะครับเลขเก้าเนี่ยมันกระดกเป็นหกได้
อ่า
นะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเจ็ดมีหนึ่งมีเก้าครับ
ชัดเจนฮะ โอเคครับผมมีเจ็ดมีหนึ่งมีเก้านะครับอาจารย์ขอบพระคุณนะครับอาจารย์นะขอบพระคุณนะ
ครับผม ครับ ครับผม
โอ้ยต้นรายการเราบอกเจ็ดเก้าใช่ปะที่เราบอกไปของเรานะเออนะครับเดี๋ยวว่ากันอ่ะต่อไปฮะอาจารย์ธนูหรือเปล่าอาจารย์กิติครับอาจารย์สวัสดี อาจารย์กิติครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีตอนเช้าครับเป็นวัน
สวัสดีครับอาจารย์อยู่ไหนวันนี้
<laughs> อยู่บ้าน
อยู่บ้านนะ
จ้า
อาจารย์ขอตัวเลขเพื่อสุขภาพหน่อยเร็ว
อ๋อชุดนี้มันมีหลายตัวเลยวันเนี้ย
ได้ได้ได้จัดมา
อ่าก็มี แปดเก้า
แปดเก้าครับ
สามเก้า
สามเก้าครับ
สามแปดเผื่อไว้
สามแปดเผื่อไว้
แล้วก็มีศูนย์สี่
ศูนย์สี่ครับ
แล้วก็สองหก
แล้วก็สองหกครับ
แล้วก็หนึ่งหก
หนึ่งหกครับ
ครับแล้วก็เผื่อไว้อีกอันหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์
หนึ่งสี่ศูนย์นะฮะ
ครับครับครับลองดูนะแต่ว่ามันจะมี
โอเคครับอาจารย์เพราะว่าอาจารย์เข้าวินมาสองงวดแล้วนะอาจารย์ขอบพระคุณนะ
ครับครับครับ
ขอบพระคุณนะครับครับผมนะฮะ
อ่าดีครับ
อาจารย์ธนูครับต่อไปครับยังติดต่อไม่ได้ <laughs> ยังไม่เปิดมือถือนะครับอ่ะอาจารย์ของเราจะเบรกนี้เลยไหม
ครับ อ่า
อ่ะผมประมวลให้นะจดอีกทีนะครับหลายคนนะครับอาจารย์โกวิทนะครับให้ สองหนึ่งเก้าเอามาแล้วเหรออาจารย์ธนูสวัสดีครับ ฮัลโหลครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับอาจารย์อาจารย์อยู่ไหนวันนี้
อยู่ที่ศิริราชครับ
อ๋อเหรอครับอาจารย์มาตัวเลขเพื่อสุขภาพครับผม
เก้าหนึ่งสองครับ
เก้าหนึ่งสอง
ครับ
สวัสดีสามตัวเลยเท่านี้นะฮะอาจารย์
ตอนนี้ครับ
ชัดๆเลยเหรอทำไมต้องเป็นเก้าหนึ่งสอง
ชัดๆเลยครับ ก็มีเลขพิเศษอยู่ข้างหน้าครับ
อืมครับ
เลขเก้าหนึ่งสองครับ
อืมครับผม นะ
ชัดเจนครับ
โอ้นี่ชัดเจนโอเคนะครับอาจารย์ขอบพระคุณนะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้โหนะฮะนานๆเห็นพูดอย่างนี้ชัดเจนนะเออไป confirm แล้วเป็นของเรากิจละยุ่งเลยนะครับประมวลก่อนเดี๋ยวของเรานะอ่ะอาจารย์กวิทให้สองหนึ่งเก้ากับสี่เก้า
ครับ <laughs> ครับ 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 สองหนึ่งเก้า
นี่เจ็ดกับเก้าสวยมากอาจารย์เลิกให้เจ็ดเก้าผมเห็นด้วยนะเจ็ดเก้ามีเจ็ดหนึ่งเก้านะฮะเจ็ดอาจจะเป็นหนึ่งเป็นสี่ได้
ห้า ห้า
นะครับเก้าอาจจะเป็นหกได้เพราะว่าตัวเลขมันดิ้นได้อย่างที่บอกนะมันเป็นเหมือนปลาไหลอ่ะเออนะครับผมอาจารย์ธนูให้เก้าหนึ่งสองฮะ
ครับ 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 ห้าอืม
อาจารย์กิติให้แปดเก้า สามเก้า สามแปด ศูนย์สี่ สองหก หนึ่งหกแล้วก็วงเล็บศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับอาจารย์กิติคุณครับ
ครับนะฮะสำหรับตัวเลขผมนะฮะที่ดูลักษณะการผูกดวงรวมทั้งเจ็ดไพ่ยี่สิบสี่แล้วนะฮะ
อือ อืม
สามตัวแรกแปดหนึ่งศูนย์ฮะ
อืมแปดหนึ่งศูนย์ฮะ
สามหนึ่งสอง
สามหนึ่งสองฮะ
หกหนึ่งสองฮะ
หกหนึ่งสองฮะ
และสองตัวเลขเพื่อสุขภาพนะฮะ
เออ
สองสอง
สองสองเหรอ
ครับสี่สี่
สี่สี่ฮะ
แล้วก็สามสามฮะเลขเบิ้ลทั้งหมดครับ
สามสาม อาจารย์ยังชอบว่าสามสามนะ
ครับ
นะครับน้องโจ้ไม่ได้ให้นะฮะแต่น้องโจ้ฝันน้องโจ้ฝันว่าอ่าผมให้หวยใช่ไหม
<laughs> อ่า
สองสามและสามสองอาจารย์บอกว่าอาจจะเพิ่มหนึ่งใช่ไหมอาจารย์ตามหลัก
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
เป็นสามสาม
ห้า
น่าสนใจ
ครับ
ของผมนะผมชอบเจ็ดแปดเก้า
ห้าดีฮะ
เจ็ดเด่นแน่ๆบนเจ็ดมาแน่ๆบนนะฮะแล้วก็มีแปดมีเก้าแล้วก็ไปกลับมาหรือหรือมีห้ามาอีกตัวหนึ่ง
ห้า ครับ <laughs> อ่า ครับ
นะพอดีว่าแม่บ้านผม
อ๋อ
เพิ่งมาอยู่นะป้าอูนี่แกอยู่ชลบุรีแกก็เป็นคนสะสมเนี่ย
ห้า ครับ
สะสมไอ้ที่เขาเรียกว่า
สมอะไรฮะ
อ่าไอ้ไอ้โพยหวยที่เขาซื้ออะไรของอนันต์อนันต์อัชโชคออนไลน์ที่บอกว่าที่บอกว่ามันมันจะมีตรวจลอตเตอรี่อ่ะ
อืม อันนั้นโชคอะไร ห้า
แล้วแกสะสมเป็นสิบปีแล้วแกก็มาแล้วก็เย็นๆป้าทำอะไรอ่ะป้าก็นั่งทำหวยแกพูดอย่างนี้แล้วก็ทำแกก็ดูดูเนี้ย
ห้า <laughs> มา เอาวิเคราะห์อ่า
ใช่แกได้มาสามงวดติดแล้วอ่ะงวดที่สี่แกเดินมาคุณชาติไม่ใช่อะไรนะ
โอ้
เออป้าว่าเจ็ดจะมาบนเอออะไรแกก็บอกมีแปดมีเก้า
<laughs> เกิดจะมาบน ห้า ห้า
อาจจะมีห้ามาเออประมาณนั้นก็เลยมองว่าเชื่อป้าอุจริงๆผมชอบเจ็ดกับเก้า
อืม ใช่ปาอุ
ป้าอุ๊ชลบุรีฮะบ้านบึง
พาวุนำพาวุชลบุรี
เออนะครับผมอ่ะ
ถูกวันนี้ระเบิด
ระเบิดนะฮะโอ้โหมันเยอะมากนะเนี่ยเอาไปเอามาเยอะมากอ่ะ
เยอะมาก
เดี๋ยวท้ายรายการจะขึ้น ซี จี ให้นะครับว่าแต่ละท่านให้อะไรยังไงนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีนี้ครับอาจารย์มานะครับเรื่องของเราเรื่องคอร์สที่จะเปิดบ้างอาจารย์
ครับ ครับ
นะครับอย่างที่บอกสองวันเนี่ย
ครับ
นะครับแต่ละวันมันจะให้ความรู้เรื่องอะไรยังไงบ้างอาจารย์เพราะว่าหลายๆคนที่ไม่ได้ดูเราด้วยอ่ะ
ตอนแรกเลยอืมนะครับคือต้องบอกนิดนึงเรียนนิดนึงนะครับว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องมีพื้นฐานมาก่อนเลย
อืมอืมอืม
นะฮะไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่เราจะพูดในภาษาที่เข้าใจง่ายๆโดยไม่ต้องใช้ศัพท์อะไรสูงๆ
ครับ อืมอืมครับ
นะครับ อ่าโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจเรื่องการค้าตั้งแต่กิจการเล็กๆตั้งแต่ขายกล้วยแขกเนี่ย
อืม เออ
ทำไงถึงเป็นจุดขายทำไงถึงจะว่าโอเคเหมาะไหมและทำอะไรที่เสริมตัวเองนะครับ
พูดถึงกล้วยแขก แยกนางเลิ้งนะ
<laughs> ใช่โอ้โหเยอะมาก
เลี้ยวมาจะไปยมราชโอ้โหธุรกิจกล้วยแขก
เออ
คุณรู้ไหมกล้วยแขกหาเงินหารายได้หลายแสนนะวันเขาเขามีลูกน้องไง
รวยเละคนนี้ ครับ ฮะ
ใครขายถุงนึงเขาให้เปอร์เซ็นต์เลยนะปุ๊บนะโอ้โหแยกหนึ่งมีคนขายกล้วยแขกแล้วร้อนๆด้วย
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
ไม่ใช่ว่าขายไม่ดีทอดไม่ทัน
ทอดไม่ทัน
ถ้าคุณไปก่อนขึ้นทางด่วนตรงนางเลิ้งนะคุณไปแยกนั้นธกสตรงนั้นคุณเห็นแน่นอน
ครับ เยอะมาก
ไปต้องสองถุงอ่ะสี่สิบแล้ว
ใช่ฮะ
อร่อย
ฮะ
นี่คือธุรกิจคือเขาเขาเขา mark จุดเขาได้
ฮะ มาจุดได้ตรงนี้คือหลักการตลาดเนี่ยฮะ
อืมอืมครับผม
นะฮะว่าโอเคเป็นจุดที่ว่าโอเคถึงปุ๊บเนี่ยคนก็พูดปากต่อปากว่าตรงนี้ไปเจอแน่แล้วมันก็แปลกว่าทำไมมันเยอะไปหมดทีนี้ลักษณะเป็นแฟรนไชส์ย่อยๆนะฮะ
อ่า เออ อ่าเห็นไหมชัดเจน
นะฮะมีตัว
นะครับคุณมาคุณได้เรื่องโชคคุณมาคุณได้เรื่องดูดวงตัวเองและที่สำคัญก็คือว่าคุณมาเปิดเรื่องธุรกิจคุณอาจจะมีความใฝ่ฝันนะว่าวันหนึ่งคุณอยากจะมีร้านกาแฟเล็กๆเป็นของคุณคุณอยากจะทำร้านอ่า
นะฮะ อ่า ครับ อ่า อ่า
souvenir เล็กๆเป็นของคุณ
ครับ
ทีนี้คุณมาแล้วเรามาเปิดกับอาจารย์อาจารย์ก็จะสอนเทคนิค
ครับ ใช่ฮะ
คุณจะทำที่ไหนอย่างไรตรงไหนจุดไหนต่างๆและเรามาวิเคราะห์กัน
ฮะ ฮวงจุ้ยเหมาะสมหรือไม่ใช่ฮะ
เออนะครับมันเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยอีก
ครับ ฮะ
นะครับผมนะอ่านะครับทีนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับนอกจากได้ตรงนี้แล้วอาจารย์พื้นฐานสองวันนี้อาจารย์มีตำราให้ไหมครับอาจารย์ต้องถามก่อน
ฮะ ครับ ฮะ ครับ มีตำราให้ฮะเป็นตำราที่แบบว่าเข้าใจง่ายๆเลยว่าโอเคไพ่วันนี้คืออะไรไพ่วันนี้คืออะไรเหมาะหรือไม่ไม่รู้ได้หมดทุกเรื่องว่าคนที่จะร่วมลงทุนกับเราคนนี้เขาคิดยังไงกับเราอ่า
อ่า อ่ากำลังบอกว่าอ่ะบางทีการทำธุรกิจฮะอาจจะต้องคนเดียวไม่ไหวอาจจะต้องทำกับคนนั้นคนนี้ต้องผูกดวงแล้วว่าได้ไม่ได้ใช่ไหม
อ่า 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 ครับ ครับ
อันนี้สำคัญฮะ
ครับ
ผมเคยทำธุรกิจฮะกับเพื่อนแล้วก็ทะเลาะกันเลิกคบไปแล้ว
ใช่
จริงๆเขาบอกว่าห้ามทำธุรกิจกับเพื่อน
ใช่ฮะมาทะเลาะกันทะเลาะกัน
เราไม่เชื่อไง โอ้โหโดนไปเป็นล้านนะหลายล้านเลยเลิกคบนะเดี๋ยวนี้
อืม แล้วครบแน่นี่
หมอหมาไม่มอง <laughs> จริงๆไม่คุยเลยนะบางทีพยายามจะโทรมาผมไม่คุยเลย
อ่า ฮะ
บางทีมันมีความรู้สึกไง
อ่าเสียความรู้สึกแล้ว
เพื่อนก็คือเพื่อนใช่ทีนี้ถ้าเผื่อว่าใครหลายคนอยากจะทำธุรกิจกับเพื่อนเราช่วยได้ไหม
ครับ ฮะ
ว่าคือถ้าคุณจะทำมันต้องมีการวางแผนที่ทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ให้มีปัญหากัน
ใช่ อ่า ใช่ว่าถูกโฉลกหรือไม่กับเพื่อนคนนี้แล้วเขาคิดยังไงกับเราไม่ใช่ว่าเขาคิดว่าจะหักหลังเราเนี่ยเรายังฝืนอีกอ่า
เออ เออใช่เออมันสำคัญนะอาจารย์อันนี้น่าสนใจนะ
ครับ อ่า
บางทีพอบอกว่าแรกๆไม่เท่าไหร่ไงมันจะเป็นอย่างนี้ทำกับเพื่อนเดี๋ยวไอ้คนนี้เข้าร้านเอ๊ะทำไมเธอไม่เข้ามาร้านเลยวะอ่ามันมีความเรื่องความรู้สึกจริงๆด้วยความว่าเป็นเพื่อนไง
อ่า อ่า ใช่ ฮะ
หรือหรือว่าบางทีแบบว่าเรื่องแบบพอมันแบบว่าอาจจะมีแบบว่าเฮ้ยหกสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์พอดีปุ๊บมันความโลภมันเข้ามา
ครับ ครับ ใช่ความโลภให้มันเกิดถ้าเกิดมีความโลภเมื่อไหร่เนี่ยพัง
นะ ชัดเจนสิ
อ่า
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะอาจารย์นะเขาบอกว่าห้ามทำธุรกิจกับเพื่อนหรือว่าคนญาติพี่น้องเนี่ยถ้าไม่มีระบบจริงๆอ่ะแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นหลักของคนจีนเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่ากงสีอันนี้เขาชัดเจนนะปกติคนจีนจะไม่ค่อยมีปัญหานะเรื่องระบบอย่างนี้
ใช่ฮะ ครับ กงสีครับกงสีชัดเจนอยู่แล้ว อ่า ครับกงสีของเขาก็มันเป็นระบบไงและเป็นลักษณะของวัฒนธรรมธรรมเนียมของเขานะฮะความซื่อสัตย์
อ๋อครับผม
นะคนจีนนั้นจะมากรักษาคำพูดและมีความซื่อสัตย์
อืมอืม
โดยเฉพาะนอกจากคนจีนและคนญี่ปุ่นเนี่ยโอเคเลยนะฮะ
อ่าญี่ปุ่นก็ work ใช่ไหมอาจารย์
work มากผมเคยทำงานกับบริษัทญี่ปุ่นมาแล้วจะออกมาจากครูอ่ะโอ้พวกนี้เขาไม่มีศาสนาแต่มีลัทธิชินโตต่างๆเนี้ย
ครับครับ อือฮึ อือฮึ
พูดคำไหนคำนั้นและคือความบ้านเขาที่เหตุการณ์สึนามิเห็นไหมฮะ
อืม
เรียงแถวกันเป็นระเบียบไม่มีตำรวจเฝ้าเลยของทุกอย่างไม่มีหายนะฮะ
อือฮึ ครับผมอ่านะครับอ่ะเดี๋ยวเบรกหน้านะครับเราจะเรียกสายนะครับในการที่จะมาช่วงคนพ้นทุกข์ฮะแต่ว่าช่วงนี้เราพักเคารพธงชาติสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ฮะ พัก